ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 252 จากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มาถ่ายสักระยะหนึ่งแล้วนะหลังจากที่ไปกรุงเทพนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องผมมีปัญหานะ <laughs> โอเค มาแล้วนะครับ ทำโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับเครื่องพิวสติ๊ก หมายเลข 4135 นะครับ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่ที่อยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์เป็นที่ต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 จากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าโค้งมาแล้วนะครับ QSY นะครับหมายเลข 5240 นะครับ
เอาไปท้ายเลยลูก ข้างหน้าบัวให้คุณเตี๋ยวตรงกระได เตี๋ยวปลาลาดเล10 บาทเตี๋ยว เตี๋ยวปลาไหมคะ10 บาท เรียกได้เลยนะคะใครเอาก๋วยเตี๋ยวเรียกได้เลย เตี๋ยวปลาลาดเล 10 บาทเตี๋ย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี
ว
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
เตี๋ยวไหมคะ กี่กล่องจ๊ะ
ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
ใครเอาเรียกเลยนะคะรถจอดแป๊บเดียว
ยะลาไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
เพิ่มเติมได้นะคะก๋วยเตี๋ยวปลา น้องไข่เอาไหมคะ ของร้านมีไหมคะ10 บาทใหม่ๆเลย เตี๋ยวปลาราดเล10 บาทเรียกเลยจ้ากี่กล่องจ๊ะ กล่องนะคุณลุง สองนะ อย่าเพิ่งเข้าออกลูกรถ วางนั่งได้เลยค่ะขึ้นน่ะ10 บาทนะ
ขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีบ้านโป่ง และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเค ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุราษฎร์ธานีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ขออภัยที่พูดติดๆขัดๆนิดนึงนะ มาแล้วนะครับ คันนำนะแดบู2532นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 43รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
อย่ามาให้เอ็น กูก็อยู่สายอีสาน
เสียงหวีดคล้ายๆไอ้นี่เลยนะ
ขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่
RHN
43 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไป
โอเค ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ เมื่อกี้เสียงหวีดคล้ายๆ RHN เลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 จากสถานีธนบุรีปลายทางหลังสวนกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ วันนี้ที่สถานีก็คึกคักพอสมควรนะ ก็มีกลุ่ม นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ มาแล้วนะครับ รถจากอัลสตอมนะเครื่องพิวสติ๊กหมายเลข 4202 นะครับ
สองตู้หน้าว่างเยอะเลยครับขึ้นแล้วเดินไปเลยครับ
เดินไปเลยครับ
บอกว่าด้านหน้าได้ยินไหมครับ ด้านหน้าเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีหลังสวน
เอาขึ้นเลยครับขึ้นเลย
วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นพวกวัยรุ่นนะที่ไปเที่ยวทะเลกันนะครับ
ปริญญา พวกคนแก่คนเฒ่ามีปัญหาเลยใช่ป่ะตอนนี้ เยอะจริงๆเลยตอนนี้พวกปริญญาพวกนี้พวก
โอเคตอนนี้ขึ้นกันหมดแล้วนะครับ ก็รอขนสินค้าขึ้นรถนะ ตรงท้ายขบวนนะครับ
ชาววิ่งจากหน้ามาท้ายถามว่าขึ้นตรงไหน บอกขึ้นบันไดกันสิ
ตู้เยอะแยะ
เดินจากท้ายเดินจากหน้ามาถึงท้ายถามผมว่าขึ้นตรงไหน คนแก่คนเฒ่าขึ้นไปหานั่งเรียบร้อยนี่จบปริญญาเรียนปริญญา เดินจากหน้ามาถึงท้ายบอกว่าขึ้นตรงไหนครับ
ตู้เยอะแยะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีบางเลนและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
สำหรับขบวน 255 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 986 จากสถานีสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นแจ็คพอตเหมือนกันนะ เพราะว่าปู่ GE ทำขบวนมานะครับ โอ้โห
ใส่เอี่ยวมา986เลย
ฮะ
ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะมา986
ไม่คิดเลยว่าแกจะมา 986 นะ มาแล้วนะปู่ GE หมายเลข 4016 นะ โอ้ โอ้อันนี้ของแรของจริงนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ปู่แกออกเลยนะครับ
ไปเจ็ดสบายรอแล้วเนี่ย
ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะเพราะว่า นี่ถือว่าโอ้โห
ตอนแรกว่าจะไม่รอเลยด้วย
เออใช่
ตอนแรกจะกลับที่255แล้ว
แต่พอได้ปู่ GE นี่โอ้โหกลับไม่ลงเลย <laughs> ต้องถ่าย เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปู่ GE แกจะได้ ทำ986อีกไหม <laughs> ตอนนี้เหมือน สัมภาระจะยังขนไม่หมดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราจะรอเพื่อได้ฟังเสียงปู่เร่งเครื่องนะ <laughs> ก็ถือว่าหายเหนื่อยเลยนะ โอเค
แล้วนะ
โอ้ย นี่จอคอบายบายกล้องนะ ถ้ากล้องเอียงขออภัยด้วยนะครับ นี่วันนี้ก็มากับไมเนอร์เว้ย
ไปแล้วจะขออะไรแล้วนะ ขออะไรขออะไรขออะไรเจอ ขอบคุณ
โอเคตอนนี้ก็ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษเลยนะที่ปู่ GE ทำ986นะมานะเพราะว่าอันนี้คือ โอ้โห โอกาสน้อยมากนะ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะก็คุ้มค่ากับการรอคอยเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านี่วันนี้ไมเนอร์มานะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ